คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีๆตรงนี้กันบ้างนะครับธนาคารกรุงเทพมีเจตนารมณ์ที่มีความมุ่งมั่นในการเอาใจใส่แล้วก็อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนานะครับโดยล่าสุดธนาคารเองได้จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคแล้วก็ร่วมถวายมุทิตาธรรมแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่สิบเก้า แล้วติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนำโดยนายเดชาตุลานันท์ประธานกรรมการบริหารในฐานะประธานฝ่ายฆราวาส ดรอมรจันทรสมบูรณ์ ดรพิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์และนายโชคชัยนินเจรสกุลกรรมการธนาคาร ดรทวีลาภฤทธาภิรมย์กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานจัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคถวายมุทิตาสักการะและร่วมแสดงความชื่นชมยินดีแด่พระภิกษุสามเณรที่มีความอุตสาหะภาคเพียรจนสำเร็จเปรียญธรรมเก้าประโยคซึ่งถือเป็นการศึกษาระดับสูงสุดฝ่ายปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยณห้องประชุมใหญ่ชั้น สามสิบ ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ถนนสีลมจากปีก่อนที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่สามารถดำเนินการได้ตามปกติในครั้งนี้จึงนับเป็นการจัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนับเป็นปีที่ สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ในคราวเดียวกันมีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก รูปเป็นพระภิกษุ เก้าสิบสาม รูปและสามเณร ยี่สิบสาม รูปโดยมีพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมทั้งได้ประธานพัดย่ามไตรจีวรและกล่าวสัมโมทนียกถาแก่พระเปรียญธรรมเก้าประโยคโดยสามเณรที่สอบได้และมีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นนาคหลวงเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทในวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังได้รับพระราชทานเครื่องอัฐบริขารและทรงรับเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญพระราชกุศลบรรพชาอุปสมบทให้ตามโบราณราชประเพณีธนาคารกรุงเทพนับเป็นภาคเอกชนรายแรกและรายเดียวที่ได้จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ สี่สิบเก้า แล้วรวมพระภิกษุสามเณรที่ได้รับการแสดงมุทิตาธรรมจากธนาคารทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รูปเป็นพระภิกษุ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ รูปสามเณร สองร้อยแปดสิบเก้า รูปล้วนดำรงสมณเพศซึ่งเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาและการที่ธนาคารจัดพิธีถวายมุทิตาสักการะติดต่อกันมาเช่นนี้นอกจากจะเป็นการแสดงความยินดีและให้กำลังใจแด่พระภิกษุสามเณรที่มีความวิริยะอุตสาหะจนสามารถสอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคแล้วยังแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของธนาคารที่มีความมุ่งมั่นเอาใจใส่อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อร่วมทำรงรักษาศาสนวงศ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้วัฒนาสถาพรสืบไป
อย่า
ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของกิจกรรมที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของไทยนะคะ ทางด้านของธนาคารกรุงเทพค่ะ จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรม เก้า ประโยค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
นายเดชาตุลานันท์ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานจัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อถวายมุทิตาสักการะและร่วมแสดงความชื่นชมยินดีแด่พระภิกษุสามเณรที่สำเร็จเปรียญธรรมเก้าประโยคซึ่งถือเป็นการศึกษาระดับสูงสุดฝ่ายปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย ทั้งนี้มีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบหกรูปเป็นพระภิกษุเก้าสิบสามรูปและสามเณรยี่สิบสามรูปโดยมีพระพรหมโมรีกรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมทั้งได้ประทานพัดยามไตรจีวรและกล่าวสัมโมทนียกถาแก่พระเปรียญธรรมเก้าประโยคธนาคารกรุงเทพนับเป็นภาคเอกชนรายแรกและรายเดียวที่จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีโดยปัจจุบันเป็นปีที่ สี่สิบเก้า แล้วรวมจำนวนพระภิกษุสามเณรที่ได้รับการแสดงมุทิตาธรรมจากธนาคารทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รูปซึ่งการที่ธนาคารจัดพิธีถวายมุทิตาสักการะนอกจากเป็นการแสดงความยินดีแด่พระภิกษุสามเณรยังแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของธนาคารที่มุ่งมั่นในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา
ต้องบอกว่าถือเป็นกิจกรรมที่ธนาคารกรุงเทพจัดทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วปีนี้พิเศษกว่าก็คือเป็นการรวมกันในเรื่องของการจัดกิจกรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เจอสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า รวมกับปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ